ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 7.57 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์มาอยู่ที่ระดับ 1,773.76 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ทิศทางในภาคบ่ายนี้ใช้กลยุทธ์ไหนดีในการลงทุนไปพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร 022871155 และ 026775520
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนาทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณโสภาสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณธิภาคะวันนี้เนี่ยราคาทองคำ กลับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในภาคบ่ายสวนทางกับเมื่อวานนี้นะคะที่ภาคบ่ายอ่อนตัวลงล่าสุดภาคบ่ายนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาใกล้ๆเป็นไฮของวันด้วย 1,774.31 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ทิศทางจากนี้ไปยังไงดีคะ
ค่ะทิศทางจากนี้นะคะก็ถ้าดูตามปัจจัยทางเทคนิคแล้วเรามองว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนการย่อตัวของราคาทองคำแต่ว่าก็ไม่หลุดที่แนว 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะวันนี้ก็มีแรงซื้อแล้วก็เป็นในภาพของการดีดตัวขึ้นต่อของราคาทองคำแล้วก็สังเกตได้ว่าจากเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะคุณโสภามีการประกาศตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐนะคะแต่ว่าตัวเลขก็ไม่อยู่ในระดับทรงๆนะคะแต่ว่าราคาทองคำเองก็ยังปรับตัวขึ้นต่อเพราะว่าเป็นที่สังเกตว่าถึงแม้ว่าจะมีการอัดฉีดตัว QE ออกมาแล้วแต่ตัวเลขก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะดังนั้น การที่ย้ายเข้ามาลงทุนในตัว ฝั่งตลาดทองคำเองก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยที่วันนี้นะคะแนวต้านต่อไปแนวต้านแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,777 เหรียญซึ่งใกล้จะถึงแล้วนะคะแนวต้านที่2อยู่ที่ 1,782 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะถ้างี้ใกล้แนวต้านแรกยังไม่ทำอะไรนะคะ
แนะนำจริงๆถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเรายังแนะนำถือได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นแนวใกล้ๆยังแนะนำไม่ถือก่อนแล้วก็แนวใกล้ๆ 1,790 เหรียญอาจจะเริ่มเป็นจุดทยอยขายนะตั้งแต่ 1,785 เหรียญขึ้นไปเพราะว่าถือว่าจะเป็นจุดไฮเดิมของปีนี้ที่ผ่านมาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะ SCDR ก็ซื้อทุกวันนะคะโสภาตั้งแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสก็คือทั้งสัปดาห์ซื้อขึ้นมาเกือบประมาณ7ตันได้ก็ถือว่าเป็นการซื้อติดต่อกัน4สัปดาห์แล้วแล้วก็ล่าสุดเองนะคะมีการคาดการณ์ของธนาคารต่างๆเกี่ยวกับราคาทองคำอย่าง
ค่ะ
Bank of America เองนะคะให้ไว้ก็คือไตรมาส 2 ปีหน้าน่าจะได้เห็นอยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญ Deutsche Bank ก็คือจนถึงครึ่งปีหน้าก็ให้อยู่ที่ระดับประมาณ 2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
เริ่มเห็นการปรับเพิ่มราคาทองคำในตลาดโลกของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้เองเนี่ยหลายๆหลายๆธนาคารเองนะคะเริ่มมีการปรับมุมมองของราคาทองคำให้ปรับตัวสูงขึ้นจะเห็นได้จากว่าช่วงที่ผ่านมาตอนช่วงกลางปีเนี่ยบางที่ แม้กระทั่งมีการที่จะปรับลดเป้าของปีนี้ลง แต่หลังจากที่ตัวนโยบาย QE ออกมานะคะ ก็เริ่มมีหลาย ๆ ที่เองที่ออกมาปรับเป้าปีนี้ให้สูงขึ้น รวมทั้งอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีทั้ง Morgan Stanley ด้วยแล้วก็ Standard Chartered ค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมีโอกาสย่อตัวลงมาให้รับไหมคะ
จุดแนวรับนะคะ การย่อยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูตามกราฟเองตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าจุดที่มีการ overbought แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าการย่อตัวลงมาอาจจะไม่มากนักนะคะ โดยที่แนวรับแรกอยู่ที่ 1,760 แล้วก็ 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ถ้ายังไม่เห็นใจเย็นๆได้นะคะ
ยังแนะนำว่าอย่างถ้าเข้าซื้อไม่ทัน อาจจะใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็ซื้อตามรอบได้ แต่แนะนำให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเรามองว่าถ้าใกล้ๆแนว 1,800 เหรียญอาจจะมีแรงเทขายลงมาบ้าง เป็นการปรับทำกำไรนะคะ ซึ่งถ้า เห็นรอบนั้นที่มีการย่อตัวลงมาก็ไม่ต้องตกใจ แล้วก็ให้เริ่มมองว่าเป็นจุดที่เริ่มทยอยเข้าซื้อได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำจะย่อตัวลงมาแต่คุณธิพานะคะบอกว่าไม่หลุด 1,750 วันนี้ก็เลยมีแรงซื้อรับกลับมาต่อนะคะแต่ว่าแนวต้านอยู่ใกล้ๆกับราคาปัจจุบันมากเลยแนวต้านแรกอยู่ที่ 1,777 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แนวต้านถัดไป 1,782 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะณระดับนี้นะคะถ้ายังไม่มีใจเย็นรอนิดนึงนะคะเพราะว่าแนวรับที่ให้ไว้เนี่ยอยู่ที่ 1,760 และถัดไปอยู่ที่ 1,750 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ทิศทางจากนี้ไปยังมีมุมมองเชิงบวกลงทุนระยะกลางถึงยาว YLG ก็ยังคงย้ำนะคะว่าทิศทางของทองคำนั้นยังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อและตอนนี้ติดตามข่าวสารด้วยนะคะเพราะว่าธนาคารต่างๆทั่วโลกเขาเริ่มมีการขยับราคาทองคำเป้าหมายในปีหน้าโดยเฉพาะยิ่งไตรมาส 2 เพิ่มขึ้นแล้วตัวเลข 2,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์เริ่มมีการพูดถึงแล้วด้วยค่ะทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมในส่วนของทองคำกลับมาที่เรื่องของการลงทุนในหุ้นค่ะ 1,200